สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับผมพบพอกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ ว่าภาพมันก็เป็นสีสีพี่น้อง กะกราบสวัสดีพี่น้อง สุขุสุคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะบ่ได้พ้อหน้ากันโดนกะ มื้อนี้พี่น้อง บ่าวนอนนา มา สำรวจนะครับสำรวจว่า เป็นจั่งใดแน่เนาะ ออฟฟิศเฮามื้อนี้ ก็ ถือโอกาสนี้อัปเดตนะครับอัปเดตพื้นที่ ที่สิสร้างใหม่เนาะครับเนาะที่สิสร้างใหม่แล้วก็ อ่า ไอ้ จั่งใดสิสร้างสิ สิขุดสิถม กว้างส่ำใดแล้วไปฮอดไสแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็สิถ่ายทอด อ่าบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดฮอดไสแล้ว อ่ะ ไป เบิ่งครับว่าเนาะนะ นี่ครับพี่น้องสำหรับ ด้านโค้งอ่า ไอ หอพักนะครับหอพักก็สิ ขึ้นโค้งขึ้นเสาแล้ว ก็สิมีสองฝั่งนะครับสองฝั่ง เฮ็ดสองฝั่งแล้วก็ ด้านนี้ก็สิเป็น เป็นอันนี้นะครับพี่น้องเป็นสาเก่าสาที่กำลังถมอยู่ตอนนี้ตอนนี้ก็ถมมาได้ประมาณพี่แล้วครับพี่น้อง ออกมาไกลเติบแล้วจากจากขอบสระ ขอบสระซื่อๆประมาณนี้นะครับเนาะ ถมแน่นดีขนาดครับพี่น้องครับ เนี่ยแน่นอิ่งติ่งว่ามันพื้นที่ใส่ดินหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับใส่ดินหลายเติบอยู่เด้กะ ตอนนี้กันนี่ครับ ถมไปได้ครึ่งหน่วยบ่ฮู้ว่า สิถมเบิดบ่หรือว่าสิถมแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิถมส่ำใด อาจสิถมเบิดหรืออาจสิถมส่ำนี้ครับแล้วก็ เฮ็ดเป็นแบบ เฮ็ดไว้แบบ ที่นี่นะครับเนาะที่ แบบมีแบบน้ำแม่น้ำมีน้ำเนาะครับเนาะ สำหรับ ทีมงานเราเนาะครับทีมงานเราที่ กักตัว รักษาตัวอยู่ใน ออฟฟิศเราก็อยู่ในออฟฟิศนะครับในในออฟฟิศ ก็เป็นเขตหวงห้ามเป็นเขต อ่าเป็นเขต กักตัวแล้วครับผมก็สิมีเสือกฟางเสือกหยังเราก็กันไว้ ก็กันไว้นะครับเนาะก็ สิว่าย้านก็ย้านครับสิว่ารังเกียจมันก็บ่ได้รังเกียจหรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็ส่ำโรคไข้หวัดแล้วก็ทีมงานเราก็บ่เชิงว่าแบบอาการหนักอะนะครับ อาการคือจั่งอาการหวัดทั่วไปอะเนี่ยพี่น้องก็นี่พี่น้องด้านหลังด้านข้างเราถ่ายให้เบิ่งว่ากินอยู่จั่งใดนี่นะครับกินอยู่จั่งใด ก็สิด้านหลังออฟฟิศก็สิเนี่ยครับก็เป็นเขตนี้เนาะครับเนาะก็ทีมงานเราก็อยู่ในนี้ก็บ่ได้ออกไปไสก็สิอยู่แต่บริเวณนี้แหละครับผม กับข้าวกับน้ำก็ เอฟ ซี ก็ขอบุญขอบคุณครับที่ซื้อมาให้ทีมงานเนาะครับเนาะขอให้เจริญเจริญสุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับอ่าไอ้นี่ครับสำหรับไอ้เรือนไทยก็ตอนนี้ก็ได้มุงเริ่มมุงเริ่มหยังแล้วเป็นเรือนไม้เนาะครับเนาะเป็นเรือนไม้ก็เป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทน้อยๆตอนนี้ก็เริ่มมุงเริ่มอันนี้แล้วเดี๋ยวก็สิตกแต่งเดี๋ยวก็สิแต่งเติมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะสาเราก็สิประมาณนี้แหละครับเรือประมาณนี้ก็ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างไปนี่ครับผมทีมงานอันนั้นก็ถมอีกถมอีกอันหนึ่งอยู่ครับถมอีกอันหนึ่งอยู่ก็พ่อใหญ่สันเลาก็มาเก็บอ่าเก็บไอ้เวทีไปส่วนหนึ่งอะเนาะครับเนาะอันนี้ก็กว้างถือว่าขยับขยายกว้างเติบแล้วครับบาดนี้ยับจากพื้นที่เนี่ยออกมาอีกเนาะครับเนาะก็โอ้พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขึ้นหลายขึ้นเนาะอีกบ่โดนครับอีกบ่โดนวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะวันที่ยี่สิบแปดก็สิเป็นมื้อไลฟ์สดเราเนาะครับเนาะหวังว่าอ่าทีมงานเราสุผู้สุคนสิอ่าวิตจากโควิดเบิดเนาะผ่านพ้นไปครับไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะรู้สึกว่าสิถมขยายออกมาอีกนะครับพี่น้องถมขยายออกมาอีกก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิสร้างหยังหม้องนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับด้านข้างของไอ้ด้านข้างของหม้องหอพักกันเนาะครับเนาะก็สิถมออกมาอีกเห็นรถเพิ่นไปถมนะอืมเดี๋ยวก็ถมส่วนอยู่พู้นอือฮึนี่ก็ถมอีกครับน่าสิเฮ็ดเพิ่มอีกมั้งครับนี่ก็สิถมมาฝั่งนี้มาถมหม้องนี้อีกนะถมหม้องนี้อันนี้ก็สิเป็นทางเข้ามาอันนี้ก็สิเป็นหอพักนะครับหอพักก็สิกว้างเติบขึ้นอยู่นั่นล่ะเบิ่งจากทรงแล้วอันนี้ก็คนแคมป์คนงานเพิ่นเนาะก็พักอยู่นี่เออ กว้างเติบอยู่พี่น้องกว้างเติบบ่ คิดว่ากว้างหลายเติบอยู่ อันนี้ก็อิฐมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิก่อนะครับก่อเนาะบัดนี้ เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้ขับรถดำ ขึ้นสระ นี่ก็สิถมกองดินเนี่ยถมกองดิน อันนี้ก็เป็นที่ทุบมาจาก ไอ้หลังเก่านะครับทุบมาจากหลังเก่าเป็นดินเป็น นี่ นี่ก็สิ น่าสิมีการก่อสร้างมั้งครับใหม่ น่าสิมาเฮ็ดอิหยังสักอย่างนี่ครับ นี่ครับเพิ่นมาถมหม้องเพิ่มอีก อันนี้ก็ตีหลักน่าสิถมมาฮอดพี้แล้วครับพี่น้อง ในถมยาวฮอดพี้ล่ะคิดว่าเนี่ยถม ถมออกมาเนี่ยตามตามหลักนี่ตามหลักถมออกมา ก็สิกว้างขึ้นอีกบักหลายแล้วครับพี่น้องเบิ่งทรงนี่ กว้างอีกบักหลายแล้วนี่ นี่ ตอนนี้ก็ไล่ถมกันอยู่เนาะ นอกจากถมสระก็น่าสิ สระคิดว่าครับคิดว่าน่าสิบ่ถมเบิดน่าสิถมประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าคันถมเบิดมันก็ แบบเปลืองดินหลายดินอีกนะแต่ปานนี้ก็หลายเติบเดะครับใช้ดิน แล้วก็ถ้าถมเบิดก็สิ แบบบ่มีน้ำมีหยังอะนะมันสิให้มันมีน้ำมีหยังแหน่นะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้พื้นที่บักหลายเติบแล้ว รถดินก็มาถมอีกแล้ว พื้นที่บักได้บักหลายเติบเลย นี่ นี่ให้เกิด สระ บริเวณสระก็สิประมาณนี้ล่ะคิดว่า ก็พื้นที่ก็สิจั่งซี้ล่ะ โอ้ น้องหมีนะครับผมน้องหมีเอากับข้าวมาให้ทีมงานเรา เออ เออ ใช่ครับ
ไปไปสายเหรอ
อ่าทีแรกมันจะเป็นสระนะครับเป็นสระตรงนี้ที่ถมถมเนี่ย
อ๋อนี่เพิ่งถมมาแล้ว
ก็ ใช่ถมมาแล้วเพิ่งเพิ่งถมมา มันก็จะลงสระลงรู้สึกว่ามันจะมีสองท่อมั้งครับ ท่อหนึ่งก็นี่ประมาณตรงท่อตรงนี้มั้ง ตรงนี้ ตรงนี้สองท่อตรงนี้
เอาอยู่นี่แล้วตรงนี้
ไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นห้องครับเป็นห้องแล้วก็ ห้องนอนห้องหนึ่งที่มีห้องน้ำนะ แล้วก็ อ่า ไอ้ห้องนี้มันก็ มันก็จะมีท่อลงด้านข้างอ่ะก็ท่อประมาณอย่างเงี้ยครับ สำหรับด้าน เรือนพยาบาลนะครับก็ เรียบร้อยแล้วครับผมหลังคา หลังคาก็ หลังใหญ่นี่ หลังคาใส่หลังคาเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เหลือหลังน้อยนี่บ่ทันได้ใส่ ก็ได้ไปหลายเปอร์เซ็นต์เติบแล้วครับพี่น้อง สวยงามคักขนาดครับสองชั้น หลังบักใหญ่หนึ่ง ก็ได้หลายเติบแล้วครับผมส่วนหนึ่งก็แอ้มแล้วแล้ว ส่วนหนึ่งก็เอ่อ หลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องอ่า ตระเวนเบิ่งเอ่อเป็นจั่งใดแหน่เนาะ สภาพบริเวณออฟฟิศอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งก็ หลายผู้หลายคนครับส่งกำลังใจแล้วก็ ส่งปัจจัยมาช่วยทีมงานเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น อ่าแนวอยากแนวกินแล้วก็ อ่าความห่วงใยข้อความต่างๆนะครับขอบบุญขอบคุณอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมที่ อ่าบ่ถิ้มบ่ปาแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะจั่งใดก็ เราต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมที่บ่ลืมกันนะครับเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนอนนา ชาแนล ให้เด้อครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ